โอ้ย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้ว หายไปอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง โอ้ย ยุง ยุงพี่น้อง ยุงคักยุงแน่ ยุงอีหลี อีนางเพิ่งกลับมาจากทอดผ้าป่ากฐินเมื่อวานนี่ค่ะ เมื่อวานนี่ยุ่งชิบหายเลยพี่น้องค่ะ ตื่นแต่เช้ามาทอดไก่พี่น้อง แล้วบรรยากาศก็หนาว -2 องศาเด้ เมื่อวานนี่ยืนทอดไก่ โอ้ย เป็นหยังคือบ่ทอดข้างใน เพราะว่าแคมปิ้งอีนางน่ะมันน้อย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อีนางเดินทางไป ที่อีนางไปทอดผ้าป่ากฐินอยู่วัดดรัมเมน ห่างจากบ้านอีนางนี่ประมาณ 6 ชั่วโมง คันว่าขับจากบ้านอีนางยิงตรงไปเลยเนาะค่ะ ประมาณ 6 ชั่วโมง เมืองดรัมเมนนี่อยู่ใกล้ๆ กับเมืองออสโลพี่น้อง ออสโลเมืองใหญ่ฝั่งทางพู้นนะพี่น้องค่ะ บัดนี้นี่อีนางเดินทางจากบ้านอีนางนี่ประมาณวันศุกร์ตอนเช้าเนาะ ไปฮอดแคมปิ้ง โชคดีที่อีนางมีแคมปิ้งอยู่เมืองกูน คันว่าอีนางบ่มีแคมปิ้งอยู่เมืองกูน อีนางก็บ่ได้ไปดอกพี่น้อง มันไกลแฮงเนาะค่ะเนาะ อีนางก็ไปถึงแคมปิ้งวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ แล้วก็นัดหมู่มาเฮ็ดกับข้าวกันวันเสาร์ เฮ็ดในแคมป์นั่นแหละค่ะ ยืมพื้นที่ครัว ยืมพื้นที่ครัวในแคมป์ เพราะว่าครัวมันใหญ่ ครัวมันใหญ่อะนะ อีนางก็สามารถใช้ครัวได้ ใช้ห้องน้ำได้ เพราะว่าอีนางก็เป็นลูกค้าอยู่นั่น มีแคมปิ้งอยู่นั่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หมู่อีนางไปซอยอยู่สองคนพี่น้อง ก็ไปเฮ็ดกัน อีนางเฮ็ดทอดมัน ทอดมันแล้วก็ปีกไก่ ปีกไก่ทอดโคราชเนาะพี่น้อง อุ้ย อย่าว่าคุยพี่น้อง ทอดมันอีนางแซ่บๆ พี่น้องค่ะ เบิดเร็วมากเลย เฮ็ดโรงทานเมื่อวานเนี่ย สนุก ทั้งสนุกทั้งเมื่อยพี่น้อง อีนางกับหมู่ก็พากันไปเฮ็ดกับข้าวอยู่วันเสาร์เนาะ วันเสาร์อยู่แคมปิ้งอะล่ะ อีนางสิถ่ายคลิปก็บ่ว่างอีหลีค่ะ บ่ว่าง โอ้ เพราะว่าเนื้อปลาที่อีนางซื้อไป อีนางซื้อเนื้อปลาไป 7 กิโลก็ได้หลายอยู่เด้ เนื้อปลา 7 กิโล แล้วทีนี้แข็งค่ะ อีนางซื้อมา พออีนางซื้อปุ๊บ อีนางบ่ได้ใส่ตู้เย็น หรือว่าบ่ได้เอาใส่ช่องฟรีซเลยเด้ อีนางก็ตั้งไว้ กะว่าให้มันละลายนะ แต่ว่าบ่ละลายพี่น้องค่ะ อากาศมันหนาวแฮงอยู่กูนนะ โอ้ย ทั้งหนาวทั้งเย็น ก็ได้แช่น้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็สับ สับเอา ปั่นเอา ตำเอา ซอยกันพี่น้องค่ะ <laughs> เนื้อปลาบ่ละลาย บัดทีนี้เสร็จแล้วก็ทอด ก็เสร็จประมาณ 4 โมง แต่ว่าไก่อะอีนางหมักไว้ แล้วก็เอามาทอดเช้าวันอาทิตย์ ตื่นมาทอด ก่อเตา ก่อเตา แล้วก็กระทะใหญ่ๆ ที่อีนางซื้อไปนั่นล่ะ ก่อเตาทอด โอ้ย มันก็ไปจนกว่าจะไปถึงงาน มันก็แป้งก็บ่กรอบแล้วนั่นนะคะ แต่ว่ารสชาติก็โอเคอยู่พี่น้องค่ะ เพราะว่า <coughs> จากกูนเดินทางไปถึงวัดเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งพี่น้อง แต่ระยะทางที่ขับไป อีนางออกจากกูนตอน 7 โมงเนาะ 7 โมงเช้า ขับไปได้สักพักหนึ่ง อีนางรอรถไฟไปเฮ็ดงานค่ะ ขับไปได้สักพักหนึ่งพี่น้อง ถนนมื่นอีกบัดทีนี้ถนนมื่น เพราะว่าอากาศมัน-2 องศา แล้วก็ฝนตก ฝนตกน้อยๆ ฝนรินๆน่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ถนนมื่นพี่น้อง เมื่อวานนี่ โอ้ย ค่อยๆขับไปกับพ่อใหญ่ อีนางก็นั่งไปเสียวไป ไปถึงงาน คนหลายหลายพี่น้อง พระ 24 รูป ปกติแล้ววัดป่าอยู่วัดอยู่เมืองนอกนี่จะเป็นสำนักงานน้อยๆพี่น้อง ก็เหมือนบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็เขาตั้งเป็นสำนักสงฆ์นั่นแหละพี่น้องค่ะ แต่ละวัดก็จะมีพระประมาณสามองค์ สี่องค์ ห้าองค์จั่งซี้นะ แต่ว่าหลายๆที่เขามารวมตัวกันอยู่วัดดรัมเมนพี่น้อง มาตั้งงานผ้าป่ากฐินเนาะค่ะ เมื่อวานนี่อีนางกับหมู่ก็เฮ็ดกฐินไปเอง กฐินแล้วก็สังฆทานรวมกัน ส่วนคนอื่นเขาก็จะมีกฐินให้ตั้งอยู่ตรงนั้น แล้วก็จะเอาเงินไปใส่กันจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ คนหลายหลายเมื่อวานนี่ ทั้งไทยทั้งฝรั่งพี่น้อง คนหลายแฮง ม่วนแฮงพี่น้องค่ะ เดี๋ยวอีนางสิเอารูป เอาคลิป เป็นคลิปสั้นๆ ถ่ายให้ลงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ขอแจ้งกำหนดการนะคะ เราจะเริ่มพิธีทางสงฆ์นะคะ ประมาณ 10 โมงนะคะ หลังจากที่เราสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ คณะสงฆ์ 14 รูปนะคะ จะออกบิณฑบาตนะคะ และหลังจากที่พระ
ถ่ายแล้วเนี่ย ถ่ายแล้ว
รถไฟไปออสโลค่ะ บ่จอดดอก บ่จอดนี่ เมื่อวานเสร็จงาน เมื่อวานเสร็จงานบ่าย 2ค่ะ บ่าย 2แล้วก็ขับรถกลับเลย กลับแคมปิ้งเนาะค่ะ แล้วก็เก็บของล้างพี่น้อง เก็บของล้าง เก็บนั่นเก็บนี่ล้าง ก็ขับรถ พากันขับรถออกมาประมาณ 5 โมง 5 โมงกว่าจากกูน ขับยิงตรงมาบ้านเลยพี่น้องค่ะ เพราะว่าวันจันทร์อีนางเฮ็ดงานเนาะ ที่จริงอีนางเข้างานเนี่ย 8 โมงเช้าเด้ แต่ว่าอีนางส่งข้อความบอกหัวหน้าว่าฉันเข้า 10 โมงเด้อ เพราะว่าสาเหตุที่อีนางเข้า 10 โมง เพราะว่ามื้อนี้น่ะ อีนางมีเรียนขับรถความมืดพี่น้อง เรียนขับรถความมืด เรียนขับรถอยู่เมืองนอกนี่ เฮาจะต้องเรียนอยู่สามอย่างด้วยกัน คือเรียนขับรถปกติ เรียนขับรถในความมืด แล้วก็เรียนขับรถกับถนนลื่น เพราะว่าหยัง เพราะว่าประเทศนอร์เวย์นี่ความมืดมันหลาย อย่างเช่นหน้าหนาวนี่ ความสว่างมันแป๊บเดียวมืด มืดมันหลายกว่านะ เพราะฉะนั้นเฮาก็จะต้องเรียนขับรถในความมืด แล้วก็ถนนมื่น เพราะว่าหน้าหนาวหิมะตก ถนนเป็นน้ำแข็งจั่งซี้นะพี่น้อง เป็นน้ำแข็งเป็นหิมะจั่งซี้นะ เฮาก็ต้องเรียนขับรถในถนนลื่นนำจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเขาว่าแพงแพงเด้ แต่มื้อนี้อีนางเพิ่งจะได้เรียนขับรถในความมืดเนาะค่ะ อีนางก็จ่ายมัดจำไปแล้ว 1,500 เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ แต่ว่าอีนางได้เข้าเรียนน่ะประมาณ 6 โมงครึ่ง คันว่ามื้อนี้อีนางเข้างาน 8 โมงแม่นบ่ อีนางเลิกงานบ่าย 3 ครึ่งจั่งซี้ แล้วก็จนกว่าจะรอเวลา จนกว่าจะถึง 6 โมงครึ่งพี่น้อง เสียเวลา อีนางก็เลยขอหัวหน้าเข้า 10 โมง เพื่อที่จะได้เลิก 5 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง พออีนางเลิกงาน 5 โมงครึ่งก็จะรออีกแค่บ่โดนน่ะนะ รออีกแค่ชั่วโมงหนึ่งก็เข้าเรียนขับรถเลยจั่งซี้นะพี่น้อง อากาศก็อากาศเย็นค่ะพี่น้องค่ะ ลมพัด อากาศเย็น อู้ย อีนางก็เพิ่งอาบน้ำสระหัวมาเด้เนี่ย เมื่อวานกลับมาบ่ได้อาบน้ำพี่น้อง เมื่อยแอแหละ <laughs> ลมเย็น อากาศหนาวก็หนาวอยู่นั่นล่ะ ก็หนาวอยู่ ทั้งเย็นทั้งหนาวพี่น้องค่ะ พุ้นน่ะลม โอ้ย อากาศ 8 โมง 8 โมงจะ 9 โมงแล้วล่ะค่ะ โอ้ย อากาศหนาวพี่น้อง ก็เมื่อวานก็ได้พาพ่อใหญ่ไปเบิ่งทางศาสนาพุทธเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่ ตอนแรกพ่อใหญ่อีนางน่ะ ลาวเป็นคนบ่ค่อยแบบว่าขนาดศาสนา ลาวศาสนาคริสต์แม่นบ่ ลาวก็บ่ค่อยที่จะแบบว่าเคร่งปานใดอะนะ จะเข้าโบสถ์ เขาจะเข้าโบสถ์ก็ต่อเมื่อมีงาน งานเกิดเด็กน้อย งาน เขาเอิ้นอิหยัง เด็กน้อยอายุ 15 ปีอะนะ แล้วก็งานแต่ง งานศพอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็จะเข้าแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้แบบว่า บ่ได้บริจาคเงิน เพราะว่าลาวบ่ค่อยเคร่ง ลาวบ่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้นะพี่น้อง ฝรั่งเนาะค่ะเนาะ เป็นบางคนเนาะค่ะ พอแล้วทีนี้ลาวเห็นอีนางซื้อของเฮ็ดโรงทานน่ะนะ เฮ็ดโรงทานหลาย แล้วก็เอาเงินใส่เฮ็ดกฐินน่ะจ้ะ ลาวก็จ่มอยู่ ตอนแรกลาวจ่มอยู่ ลาวบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเราต้องบริจาคเงินให้จั่งซั้นจั่งซี้ เป็นหยังพระวัดเขาคือบ่เฮ็ดงานนี่ ประมาณนี้ อันนี้คือความคิดฝรั่งนะ แต่พอเมื่อวานนี้นางพาลาวไปเห็น ลาวก็ อ๋อ เข้าใจว่าศาสนาพุทธเขาเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง ก็ให้ลาวไปเห็น ให้ลาวไปอิหยังเนาะค่ะ อีนางก็ให้พ่อใหญ่ลาวนั่งสวดพงสวดพระ ลาวก็บ่ได้สวดดอก ลาวก็นั่งซื่อๆนะ ลาวก็เห็นนี่ว่าคนไทยหลายๆคนเป็น 100 200 คนเลยเมื่อวานเนี่ย ว่าเขามาเฮ็ดอิหยังกัน อิหยังประมาณนี้นะ ทางศาสนาเนาะค่ะเนาะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งสำหรับคนอยู่ไกลบ้านเนาะพี่น้อง ก็เป็นความสุขทางใจค่ะ ปีหนึ่งได้เฮ็ดงาน ได้ทำบุญกฐินอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง อยู่ไกลบ้านไกลเมืองก็มีความสุขจั่งซี้ให้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ ปีหน้าก็บ่รู้ว่าสิได้เฮ็ดหรือเปล่า ต้องเบิ่งสถานการณ์นำพี่น้อง ต้องเบิ่งสถานการณ์นำ แต่คิดว่าน่าจะเฮ็ดนั่นล่ะค่ะ คันว่าอีนางบ่ได้กลับไทยนะ โอ้ย อากาศเย็นพี่น้อง รอเวลาไปเฮ็ดงาน ตอนนี้ก็ 9 โมง 4 นาทีแล้ว รถไฟ โอ้ย เลื่อนอีกแล้ว รถไฟตอนแรกมา 9 โมง 13 ตอนนี้เลื่อนไป 9 โมง 17 แล้วพี่น้อง รถไฟเลื่อน โอ้ย ลมเย็น <coughs> ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อยลม รถไฟอีนางจะมาแล้วค่ะ คันฝั่งนำพุ้นจะไปบาร์เกนพี่น้อง โอ้ย ลม ลมคักลมแน่พี่น้องเอ้ย ไปค่ะ เดินทางไปเฮ็ดงานกันพี่น้อง เข้างาน 10 โมงมื้อนี้ ไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้อีนางสิได้ห้องจักห้องเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอีนางเด้อพี่น้องเด้อ รถไฟอีนางมาแล้วค่ะ อีนางขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนค่ะ แล้วพ้อกันคลิปต่อไปจ้า